One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา ทุกท่านนะครับมาชมเครื่องสกรีน แก้ว สกรีน พลาสติก ขวด นะครับ ที่มีทรงกลมนะครับอย่างเช่นแก้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแก้วน้ำ เป็นขวดน้ำแก้วพลาสติก นะครับที่ใช้ดื่มน้ำนะครับ จะมี ปริมาตรบอกตรงนี้นะครับร้อย มิลลิลิตรสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ ส่วน สกรีนตรงนี้นะครับ ตัวหนังสือตรงนี้เขาสกรีนกันยังไงนะครับผมผมจะพา มาชมกันนะครับ ว่าตัวหนังสือเขียวๆข้างแก้วน้ำทั่วๆไปนี้ เขาใช้เครื่องแบบไหนสกรีนนะครับผมตามไปรับชมกันเลยครับ นี่คือเครื่องสกรีนนะครับผม เจ้าตัวนี้แหละครับ ซิลปริ้นนะครับ เจ้าตัวนี้ที่สกรีนนะครับ การสกรีนจะทำยังไง นะครับก็คือเราจะวางแก้วไว้ที่ฐาน นี่ครับ แล้วก็เหยียบปุ่ม ตรงนั้นนะครับเครื่องก็จะ ทำงาน นะครับเครื่องก็จะทำงานโดยการจะ ลงมานะครับเครื่องลงมาแล้วก็มา ตับเป็นตัวหนังสือ นะครับผม ส่วนแบบแบบก็คือนี่เลยครับเป็นแบบ ที่เราใส่ไว้ก็จะมีตัวหนังสือ ตามที่เราต้องการใช่ไหมครับตัวหนังสือให้สีมัน ออก รอยตามตัวหนังสือที่เราทำ แผ่นแบบไว้นะครับนี่ก็เป็นแป้นสกรีนนะครับ นี่เป็น เครื่องนะครับคร่าวๆดูกันคร่าวๆแล้ว เราก็จะพามาชมขั้นตอนการทำงานของเครื่องนะครับว่า มันจะมีการทำงานยังไงนะครับ ใช้เครื่องจักรนะครับผม นี่เป็น คิว ซี ตาดีร้าย ตาให้เสีย นะฮะ สาวนางัว ตรวจดีๆนะฮะ นี่ครับ หยิบเข้าหยิบออกนะครับผม เสร็จแล้วก็วาง นี่ เข้าเครื่องอบนะครับ เหยียบอย่างเดียวครับเหยียบร้อยสิบร้อยยี่สิบอ้าวเป็นไง
ยกมือเขาเครื่อง
หืม
บ่
โซชิมาเซโอ โซชิเมโอ โซชิแปลว่าอะไรข้าว ระวังนะ โซชิมโซชิม
อ่าเดี๋ยวจะสั่นหัวจ้ะ
กินนอน
โอ้
กินกาแฟ
ฮะ
บ่ได้กินกาแฟมันเกาหลี
ต้นเมาไปร้านบ้านก็กินร้านเมา
โอ้หมดสองสองแสนสองแสน
ขนม
สองแสนทอนอยู่หกพันน่ะ
กักตุนขนาดเลย
กักตุนอาหารขนาดบ่
ฮะ
กักตุนอาหารขนาดเลย
อาหารเลยหนุ่มขนม จนได้เอารถฟรีมานะ
<laughs> รถฟรีมาเลย
ทางนี้ตกใจว่ามันเป็นรถยังมันปุ่น
โอ้เดี๋ยวผมรอเขามาเลย
เออรถฟรีอู้สลาดแห่งหัวหน้าซื้อของใส่รถฟรีมาเลย
มาบ่ได้เด้
เขามาส่งตัวรถฟรี
ง่ายดีเนาะ
มาแต่ถามเขามาส่งรถ
ส่งอยู่
ไปช้อปปิ้งจนได้นั่งรถฟรีมาว่ะสันนะครับหกล้อมาเลย
กักตุนขนาดนุ่มขนม
กักตุนขนาดเลยนะครับ นี่นะครับคือการสกรีนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตาม การกดไลค์ นะครับ และการรับชม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม